พี่น้องมื้อนี้ยายมองพาพ่อใหญ่โรเจอร์ มาเลาะ ทงเขา พาพ่อใหญ่โรเจอร์มาเมือง อัน ต้นบักแซวต้นบักแซว เห็นต้นเขาบ่จ้ะพี่น้อง ต้นเขาหมองนี้งามงาม มีสองต้นเลยจ้ะพี่น้อง อยู่หลังบ้านยายมองที่หน้าต้นนี้หลังบ้านยายมอง ต้นบักแซวสองต้น ต้นนี้ต้นใหญ่จ้ะพี่น้อง ต้นใหญ่แฮง
Somebody's property.
Uh, people like to pick up for eat with uh, chili and fish sauce and sugar. ต้นนี้สิต้นใหญ่กว่าต้นแรกจ้ะพี่น้อง โอเค Roger we walk over there. ใหญ่แห้งจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย หน่วยมัน มันสิเปรี้ยวๆฝาดๆเด้อจ้ะพี่น้อง คนมาเก็บไปหลายอะไรจ้ะนี่มึง มึงเด้อล่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆต้น ต้นนี้ต้นน้อยอยู่พี่น้องเนี่ยต้นน้อยอยู่แต่ว่าดกดกเลยจ้ะ ดกอีหลีมึงมึง ดกแห้ง ดกจนหน่วยมันบ่ใหญ่เลยล่ะ นี่จ้ะพี่น้องแซว อืม แล้วสิให้พ่อใหญ่โรเจอร์เรา taste Roger I would like you taste. How do you feel when you taste? พ่อใหญ่โรเจอร์กันแท่หน้าบักไงแต่ว่าอันเล่าสิอันนั้น เราสิย่างโตกันแท่หน้าเลยจ้ะพี่น้อง No no not peel and taste. How do you feel? <laughs> พ่อใหญ่โรเจอว่าเปรี้ยวแห้งจ้ะพี่น้องเอ้ยเปรี้ยวอุ้ยสุดสิบรรยายอีหลีจ้ะพี่น้อง เบิ่ง Go home Roger I take video.
Okay, got some. Okay.
ย่างถึงกันแท่หน้า Be careful.
Okay, okay. All right.
Yeah, be careful.
Yeah.
Shell a lot.
Yeah.
อ้าวพญายรถเจอมันยางป่า <laughs> ชิวชิวโรเจอร์
Yes, yes.
ชิวชิว Thai mean
Easy.
take it easy, so easy. ชิวชิว Be careful.
Okay.
Careful.
Okay. All right.
Go home.
Buffalo.
Yes. อุ้ยควายจะแม่นงามเด้อเมื่อก่อนยายม่องก็เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายเด้อันแบกวิทยุท่านิ่นฝนตกฟ้าห้องก็ฟังเพลงฟังหมอลำ
See.
เขาเลี้ยงน้องวัวน้องควายอยู่หมองนี้หลายหลายจ้ะพี่น้อง
Bull calf. Bull calf.
โอ้
Bull.
พี่น้องพี่น้องมาเมืองบักแซวอุ้ยหน้านี่บักแซวหลายได้อจ้ะพี่น้อง